เดี๋ยวเราไปเก็บใบไม้ก่อนค่ะ ออกจากร้านน่ะ เดิม
ไหนอยู่ไหนใบไม้
นี่ที่
อืม
ถึงแล้ว นี่ด่วนป้าเหมืองกับ เด็ก
เอากี่ใบพอหรือยัง
แบบปอ เอ้ยอย่างอ่ะ
ใบไม้ ไป พอละไป
เดี๋ยวดู
โอเค
ไป
อ่ะต้องอธิบายตัวเอง
นี่เป็น ผักแอลิน นี่เป็นผักดอนี่เป็น ไม้ไม้ใบ
อืม
นี่เป็นหี นี่เป็นดอน นี่เป็นไม้ขายนี่เป็นใบบัว นี่เป็น ดอก มะลิ นี่เป็น เป็นอาลีดอน นี่เป็น ผักผักหอม
อืม
ก็นี่เป็นเป็นเอ็น
ของแอนค่ะ
นี่ต่างหอนค่ะ
โอเค
เบอร์
หืม
เรามาทำอาหาร
น้องจะทำอย่างกิน
ทำทำ ทำ ทำตาบาแค่ตี
สปาเกตตี้ อ๋ออันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้ไง
แต่มันต้องหาก่อน
อืม
ก็ ปิ้ง
อืม ใส่เนื้อหมูก่อน แล้วมันต้องใส่อย่างแหม
แบบ มันต้องใจฮักแล้วก็ใจแล้วก็เฮดแล้วก็ รถ ก็ ใจ ก็ วันอีแล้วก็ เนี่ยเห็น นั่งแหละ
แล้วก็เอาไปต้มก่อน ห้องลูก้าด้วยกะ
แต่ก่อนน้องทำอยู่ ฮะ นั่งนั่งด่าทำโรตี
อืม ใส่เนย
ทำทำตาเด็กแล้วก็ดาบาแค่ตีได้ลงไป
อืม แล้วมีอะไรอีกคะ
ดิกัน
อันกี่บาทคะ
ดิกันนะ อืม
มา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 กี่บาทคะ
อืม ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอ่ะ ไป ไปพ่อแม่ด้วย
เนี่ย ต้นอะไรนี่พิง ต้นฟ้าทลายโจรอ่ะ
เนี่ยต้นเนี่ยกับที่เขากินแล้วมันหายไปโควิดเนี่ย
พอละมั้งดอกนี่หอมหอม
แม่เอาอีก
ดอกสวย อะไรคะ ไปไหน
หนูจะเอาไปทำ
ทำอะไรคะ
ทำ ทำของกิน
อันนั้นของกินจริงๆนะเดี๋ยวแม่จะไปทำน้ำพริกนะลูก
ให้แม่ไปกันแม่ไปทำน้ำพริกว่ะ
ของกินด้วย
เจียวไข่ใส่ชะอมดีไหมลูก
ฮะ
ไข่เจียวไหม
หนูจะเจียวไข่
มันเอาไปซื้อมาแล้วอย่าง
อืม
เจ็บนั่นน่ะหนามนั่นน่ะ
ปาดปาดละดมพอกันเนอะ มันเป็นบางแก่นที่มันเน่า มันสาบจะได้มั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอาไปแก่น แก่นใหญ่ๆมันอยู่หลายพุ่น
มันหนามนะลูก เดี๋ยวมาดูมะนาวสิ
หนูจะเอามะนาว
ได้ละ อืม
พอแล้ว ยิงมาเอาละมาเอามาเอา
พอ
เป็นหนาม
แม่ไปทำกับข้าวก่อนนะ
หนูจะทำอะไรสักอย่าง
เนี่ย เอาดอกมาเน็บหูเนาะ
อ้า
มันคือดอกหยัง
ระวัง หนาม
มันคือดอกหยัง น้องจะทำมาอย่างกิน
ไม่ไม่ ขอทำนี้
เฮ้ย ไอ้บ้า ถ้าขี้หยอบเนี่ยนะ มันหยอบแล้วนะ เนี่ย เอามือจี้จี้หรอ อันนี้ มันกลัวน้องอ่ะ
อืม
นี่นี่ต้นเฮ้ ต้นนี้ ต้นนี้ เอามือจี้เหรอ อืม
ต้นไหนอีก
นี่นี่ใบนี้ จี้มาได้ป่ะนะ ห้ามบีบ นั่นบัจใจ ต้นนี่บัจใจ
ต้นไหน
มันเป็นน้ำนะระวังนะ
ไหน
นี่มันผูกเข้ามาจี้แหมมันรับไปแล้วผมเดี๋ยวนี้เพราะน้องจี้มันตะกี้เนี่ย
เบอร์ จะมาทำเมี่ยงได้หน่อย
ทำอะไรอย่าง น้องสวัสดีคนดูกัน
อืม
นั่นหน่วยบัดตัน
แต่มันมีหนอนก่อน
อะไร อืม
มีหนอนก่อน
มามี
ทำได้เลยอะ
ยัง มันน่าจะมีหนอนหน่อยพอแล้ว
ยัง
มีหนอนเนี่ย
ไหน ไม่หนอนจริง
อืม อุ้ยเขาเดินไปพอดอกเหลืองไหม เนี่ยดอกเหลืองอยู่นี่ นี่
เหลือง
อืม
ทำไมมันน้อย ทำไมมันมีอันเดียวอ่ะ
อือสวยก็
บอ
จ้า
ทำอาหารมือได้วะไป ไปทำอาหาร
ไส้มันยังห้อง มีมันยังห้อง นี่เอาบัตรตันนี่
ผัดตัน
อืมเอาพุทราต้มน้ำปลาดีกว่า
นี่ หนึ่ง เอ๊ะให้มันมีหนอนก่อน
มา มี
ยังกลัวมันอ่ะ
แต่ว่า มันกินไม่ได้เออพักละแม่ตกเนี่ย มันหอมกะลองดมพอแล้ว
เบอร์มีหนาวนะน้องหมา
เนี่ยลองดมใบมันหอมหอมกะ
เบอร์เอาไป มันมีหนาม
น้องจะไปไหน อืม น้องอู้เหรอเดี๋ยวเราจะไปเก็บใบไม้ก่อนอีกอะ เหยินไหมเนี่ย
เหยิน เหยิน
เหยินไหมนี่ไหม
เหยิน
ไอ้เหยินไอ้เหยินมันได้หันป่อเมินแล้วเนี่ย
นี่ นี่ก่อนนี่
เอามือลูบหัวมันเลย ไอ้เหยินมันเป็นเป็นเปื่อนน่อง
อืม
เออมันเป็นอ้ายน่องอ่ะมันแก่กับน่องกัน
นี่อย่าง มันอยากกินอาหารกะ
เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะไปทำ
อ่าทำอาหารให้หมาเหยินไป อธิบายให้หมาเหยินฟังด้วย
ฮะ
ไอ้เหยินบอกจะล้อว่ะ ต้องทำก่อนเลย
โอเค
เข้าใจกัน
เหยิน นี่ดบหมาแพนด้าของน้องนะ อย่าไปใกล้นะ
อืม
เราไปบุญ
อืมเข้าใจทำอาหารให้หมาเหยิน อธิบายให้หมาเหยินฟังด้วย สวัสดีค่ะเราจะมาทำอาหารให้หมาเหยินนี่ไง
สวัสดีค่ะหนูจะทำ อาหารให้หมาเหยินค่ะ มัน
เอ้าลมมันปิวมาเลย
หมายปิง อืม
เออ
ทำไงดี
ไม่รู้จี
อ้อ ไอเดียเราต้องเก็บใหม่
อืม